เรื่องนี้พี่สาวหนุ่ยรออยู่แล้วค่ะไปติดตามรายละเอียดกันในช่วงของแลงสกิดสกิดข่าวค่ะ
แหลงสักหิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว กระทรวงสาธารณสุขเตรียมแนวทางเฝ้าระวังโรคฝีดาษวานรหลัง ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศจ้า สวัสดีจ้า วันนี้นางสาวหนุ่ยอีเอาเรื่องสำคัญมาให้ทุกคนได้เฝ้าระวังกันตอนนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่องค์การอนามัยโลกเขาได้ประกาศให้การระบาดของไวรัสฝีดาษวานรหรือว่ามังคีพ็อกเนี่ยนะเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ กระทรวงสาธารณสุขเขาก็เลยได้เตรียมแนวทางด้านการเฝ้าระวังโรคการป้องกันแล้วก็การดูแลรักษา ส่วนความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยนะเขาก็ได้ยกระดับการเฝ้าระวังจากศูนย์บริการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขหรือ อี โอ ซี เนี่ยนะกระทรวงสาธารณสุขเขาก็สั่งการเฝ้าระวังมีความครอบคลุมทั่วประเทศส่วนการรักษาพยาบาลเนี่ยนะโรคนี้เนี่ยเขาบอกว่ามียารักษาเฉพาะแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะหายได้เองเขาก็เลยใช้การรักษาตามอาการสถานพยาบาลทุกแห่งเนี่ยนะก็สามารถให้การดูแลได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในห้องความดันลบแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคณะกรรมการวิชาการประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาและผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยนะเขาก็ได้มีการประชุมหารือในรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการเฝ้าระวังป้องกันโรคตามแนวทางคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกไปแล้วผลสรุปอีเป็นมันพรืออันนี้เราต้องติดตามแต่ว่าสิ่งสำคัญตอนนี้เราต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สุดแต่ถ้าหากว่าใครรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเข้าข่ายอาการเสี่ยงมีตุ่มน้องขึ้นตามตัวอันนี้ต้องแค่ปลีกตัวออกจากเพื่อนก่อนเลยนะจ๊ะอย่าเที่ยวไปเดินผ่านให้เพื่อนเขาเดือดร้อนกันทั่วเรานะ บ๊ายบาย